ไปกองบุญที่978นะ
ครับจะมี ทหารก็ดูแลนะเขาห้ามนำ
978 มาจากไหนครับจังหวัดไทยจังหวัดคะเนี่ย
ดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปไหว้ด้านบนนะครับรอยพุทธบาทนะครับ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
เขารักษาสิ่งแวดล้อมนะท่านผู้ชมที่ซื้อมาก็ถือว่า
หนึ่งฤทัยหนึ่งฤทัย มาจากบุรีรัมย์
ได้แต่ไหว้แต่ข้างล่างนะครับ
200 บาททำบุญใส่บาตรทำบุญใส่บาตร
แต่เขากองทิ้งกันเยอะไม่ไหว้นี่เยอะมากกว่านะฮะกองทิ้งกันเนี่ยฮะ
นะแบมือรับวัตถุมงคลนะ นาชาลิตินาชาลิติมหาราโภพระวันตุเมบูชาขึ้นก็จะมีโชคมีลาภค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
ที่ห้ามไม่ให้ไหว้นี่เขาก็เลยไม่ไหว้ นะครับ ก็เลยทิ้งกันอย่างนี้ฮะ
เดินทางปลอดภัยขาดแคล้วต่อพยานอันตรายสิ่งเลวร้ายไม่มากำกายพระศรีวารีคุ้มครองนาชาลิติ
นี่ฮะ ก็เลยไม่ต้องไหว้กัน
นั่นแหละทำบุญใส่บาตรกันเองนั่นแหละทำบุญนี่ก็อีก200นะคุณ
ทิ้งไปเลย เนี่ย
นพวรรณนะนี่นพวรรณจากกทมก็อีก200 บาท
กองเลยนะฮะอันนี้ไปเวียนขายใหม่ได้นะครับ
นะเชิญเจ้าข้าใส่บาตรเนาะแล้วก็รับวัตถุมงคลนะ แบมือนะณชาลิติณชาลิติมหาราโภพระวันตุเมนะบูชาขึ้นคอจะมีโชคมีลาภค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเดินทางปลอดภัยคาดแค่ต่อพยานอันตรายสิ่งเลวร้ายมีมากำกายพระศรีวรีคุ้มครองณชาลิติ
เขาเอามาทิ้งเลยฮะทิ้ง
คนละองค์กันเนี่ยใส่บาตรเองเลยใส่บาตรเองเลย
เนี่ยเขาห้ามมันขึ้นก็เลยต้องเอามาทิ้งไว้นะกองทิ้ง
เชิญนะท่านต่อไปมากองบุญที่ 980
เสียดายเงินนะเสียดายเงิน เสียดายเงินที่ซื้อมานะ
980นะถวายคนละถังเนี่ยหนึ่งถัง 15กิโล 200 บาท
ชุดละ100 นะครับท่านผู้ชมเนี่ยชุดละ 100
นะหรือว่าจะทำหนึ่งถุง100 มาเดี๋ยวมอบสายสอย
ถุงละ 100นะครับ เนี่ยถุงละ 100 นะที่หิ้วกันอยู่เนี่ยถุงละ100
นะต่อมาก็คือทางด้านคุณณัฐ
เนี่ยก็ไม่ให้
รัตดา ณัฐรัตดานะ นะ จตุพรพล ปิดนั่นแหละเถียนเล่มแดงเลยปีชงเล่มแดงเลยตรงพระนั่งนั่นแหละ มาปีชง นี่มาจาก
นี่ครับ
จังหวัดสมุทร
แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะ
ปราการนะเอาละ200 บาท